อืมกินมาด้วย ที่บอาให้นอนคืนนี้กันก็ใครจะรับผิดชอบเราเดินขึ้นมาตั้งเหนื่อยก็คงต้องมาต้องใหม่ครับก็คงรออีกห้าปีก็ไม่ไห่วันนี้ฟ้าปิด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 เหมือนฝนลงเม็ดปะฟ้าปิดขอบคุณฝนลงเม็ดปะเออถ้าช้าอาจจะมีฝนด้วยน้ำค้าง อันนี้ทยอยลงกันแล้วนะครับไอคนเปลี่ยนเพลงก็มันไม่ได้บอกเหมือนไอ้ห่าเปลี่ยนเพลงไม่ปรึกษาเลยให้กงกันตีนเอเออโอเคพิเศษพิเศษเออพิเศษเอาโอ้โหโชวีกีตาร์หน่อยนี่กีตาร์ พิเศษครับผมวันนี้พิเศษมาด้วยพิเศษมาใครอ่ะโอเคโคชัดโคนชัด่ะพิเศษคู่พิเศษคู่ เราไปหาอะไรคุณนยังไงเพราะว่าเราหลังจากที่เราไปเดินเหนื่อยเหนื่อยจากการที่ไปดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่มาหาเราเราก็ต้องมาหาอะไรทก่อนอะไรอันนี้มันมันกะอะไรครับอันนี้มันกะอะไรอันนี้อะไร อ๋อมีสองสีใช่ไหมโจ๊เลี้ยงกินสยงามรบเลย 海油吗？正常海海油吗？海螺。海 กินมันไงไดยไหมสุดยอดอ่ะตอกเลยสุดยอดประครักงมันบอกสุดยอดลายแล้วสุดยอดประครักงต้อนเหรอวะเห็นไหมร้อนไหมสุดไปเอาไปอ,อบมัดร้อนไหมเนี่ย 一百五。 ยาเทียมอันนู้นอะย,ยาจริงแล้วมันเยอะมาก ้านไม่เคยมีหมอกนะคะมีแต่วันร้อนถ้ามาแถ,ว,ถวนี้ก็จะมีหมอกนิดหนึ่งไม่นิดนะมีเยอะไปตอนนี้18องศาแล้วเมื่อคืนกี่องศาคืน10องศาตอนเช้านะ เราขึ้นไปบนดอยอ่ะบนยอดอ่ะบนยอดน่าจะประมาณแปดอ่ะเจ็ดแปดอ่ะเป็นเส้นทางที่แบบน่บโรแมันติกขับรถฝ่าสายหมอกแล่ลอง มากันที่ฮิโนกิแรนด์เ่งเปิดตาแล้วแล้วก็วันนี้เป็นช่วงวันปีใหม่ด้วยคนน่าจะเยอะแหละไปลองไปดูในข้างในไปเลยเสียค่าเข้าป่าบ ่ค่าเท่าผู้ใหญ่100้บาทเราเราคนแพงแลก็มีเข้าชุดด้วยแพงมีที่เรื่องเสียตังค์ด้วยเออหน้าให้วะหน้าตาให้ที่เนี่ย เองอ่ะหน้าตาให้กับคนที่นี่นมีญี่ปุ่นไปนี่ก็จะเป็นโคมไฟ เัวเองเข็นใ <c oughs> หน้เขานั่งได้ปะมีรถคนีพิการหรือคนแก่ผู้สูงอายุาผู้สูงอายุกม,มาได้อันนี้อันนี้ส้มส้มจากญี่ปุ่นครับแต่ว่าปลูกที่ไทยเลยชื่อว่าส้มสส่น้ำผึ้งใช่ไหม เป็นชาเขียวจาญี่ปุ่นแต่ว่าเขาปลูกอยู่แถวปางนี่เองมาจากญี่ปุ่นก็ชาวาก็มาจากญี่ปุ่นวันนี้งานนี้ปล่อยให้เป็นของนางเพราะนางหน้าเขาให้นี่อันนี้ที่เช่าชุดปะอันนี้ที่เช่าชุดปะต้องถอดรองเท้าไหม เลือกชุดเหรอคะชุดยากกูซ่าแล้วผู้หญิงมีชุดยังไงให้อ่ะโอ้โหแบ้วไปไม่เอาหน้าตาก็เถื่อนไปเลือกเอาเอาอะไร ได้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 จะลองสิเนี่ยโอ้ยทำมนันยาวอ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่อันนี้เดี๋ยวมันจะล่นได้ไหมครับหรือว่าเอ้แต่ช่างแต่งให้ออดใหได้อยู่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยมีครับ không <laughs> ơn <laughs> <laughs> ในอธิบายหน่อยที่นี่คือที่ไหนครับที่นี่คือเมืองจีนเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นอ๋อที่นี่คือเมืองญี่ปุ่นนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอ,อะไรมันมีอะไรบ้างเนี่ยที่เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีห้องน้ำบริการห้องน้ำในห้องน้ำโอเคแล้วมีอะไรครับส่วน <c oughs> ตรงนี้อะไรนะคะไม้อะไรไม้หอมหอมจริงก็รไม่รู้นะอ่าเดี๋ยวไปดมดู วนชุดนี้นะคะฉันเคยจะชอบมันเลยค่ะทำไมอ่ะคุณญี่ปุ่นแล้วเป็นคนคนที่ไหนอะไรคะแล้วเป็นคนที่ไหนดิ่ฉันชอบชุดเซิร์งมากกว่าค่ะชุดเซิร์งเออซิร์งเต้นไงเซิร์งเหรอเซิร์งเต้นไงพี่เขาเต้นกันอีกตงตึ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 งนี่มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่เฮ้ย เรา,าถ่ายรูปอยู่ oh, จะไปเซิร์ฟ่ใกล้เขาทำไหมหรอ <c oughs> เขามีแบบเขามีแบบไปถ่ายกลางน้ำเดี๋ยเราไปถ่ายกลางน้ำเหมือนไหมนั่นอะว่ายน้ำไปเุ้ยเหมือนตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเลยอะในพูเภาญี่ปุ่นดิ ไม่ใช่อีคืออีคือไหนแบบประมาณว่าถ้าเอาคลิปนี้ให้เป้ดูแล้วเป้อยากมาไหนลองพูดดิพูดว่าอะไรดีเป้ไม่ต้องมาหรอกนะทำไม่ะเสียค่าชุดไปเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคนละสามร้อยสิงไงมันไม่ใช่อ่ะไรบอกไหนไหนบอกปอนถ้าปอนใสชุดจะเป็นไงถ้าปอนใส่จะโอเคมากเลยปอนใส่เป็นไงปอนใส่จะโอเคมากอ่าเราบอกลูกนี่บอกลูกถ้าปอนใส่น่ะจะโอเคมากเลยแต่แม่ใส่แล้วมันดูไงนไม่รู้ว่าแม่ต้องใส่แบบว่าที่เป็นสโลงอ่ะสโลงเออที่นเป็นสโลมที่มันชุดพม่าหรอวะไปพลาดอะไรเงี้ยแล้วมันสุดไทย ก็สะพายไอ้นันติดข้าวเหนียวข้างหนึ่งเนี้ยแล้วก็เต้นเออแล้วก็เต้นเสิร์ฟเสิร์ฟข้าวเหนียวติข้าวก็ใส่กันน่ารักดอ่ะแล้วเราอ่ะแต่รุ่นเรามันไม่เชื่อไปไหนไปดมไม้ไหนนี่ไม้หอมจริ้งจก เขาบอกว่าไม้หอมอ๋อได้กลิ่นนะได้กลิ่นไม้อ่ะแต่ไม่รู้ว่าใครรู้อ่าไม่ใช่กลิ่นไม้หรอเมื่อกี้เขาตนไปเออดมไม้ดิฮะนอนเลยเหรอ อันนี้รู้ป่ะปลาอะไรรู้ป่ะปลาเองผิดปลาอะไรปลาพูดเคาะปลาคราับไ,ไปดอกนะไม้ไเมมนี่ยน,นถุงรองเท,างทาง้าแลไปเดินไปเดินไปดมมาหออกหมะ วันนี้มานอนที่ไหนกันนี่อ่ะไปนอนกันในเมืองเออเมืองอะไรต้งเมืองโตเกียวลงเครื่องเดินตเกียวถูกต้องแล้วเนี่ยรู้สึกว่าท้องแน่นๆนะวันนี้ตัวนีแน่นเพราะไอ้ที่คาดมารัด ไม่ได้ขี้มาเป็นอาทิตย์แล้วแน่นมากเลยท้องเค้าเรียกว่าอะไรเสียนีใส่ยังไงบ้าเออเนี่ยก๊อกเจ็ตก๊อกเจ็ตเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเสียไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นพื้นเมืองเรียกว่าเกืิร์บเป็นภาษาอีสานนะฮัลโหล